สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดต Social ของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าช่วงก่อนหน้านี้น้องๆมาอัพรูปอัพคลิปอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่น้อง Nine เลยค่ะ น้อง Nine ก็มาอัพรูปเท่ๆแคปชั่น อากาศดีมากๆเลยครับ ออกมาสัมผัสกับบรรยากาศสักหน่อย น้องเท่มากค่ะทุกคน พี่นายสุดๆเลยค่ะ ไม่ใช่น้องนายนะคะ ต้องเรียกว่าพี่นายค่ะ แล้วก็มาอัพคลิปอีกด้วยค่ะ หล่อจริงชอบน้องใส่ชุดแบบนี้แล้วก็ลุคแบบนี้มากๆเลย ต่อไปนะคะ น้อง Patrick ก็มาอัพรูปแคปชั่น สุขสันต์วันแม่ค่ะ หวังว่าคุณแม่จะสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขในทุกวัน เราสองคนได้ไปเที่ยวยังสถานที่มากมาย จากนี้ก็ยังอยากไปอีกหลายที่เลยครับ รักนะครับมัมมี่ น้องน่ารักมากเลยค่ะทุกคน น้องชอบอัพรูปคุณพ่อคุณแม่ลง Social น้องน่ารักมาก ต่อไปนะคะ น้อง Liuyu ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น สายลมฤดูร้อนใกล้จะพัดผ่านมาแล้วล่ะ แล้วก็มาอัพรูปเท่ๆด้วยค่ะ น้อง Liuyu ใส่ชุดแบบนี้ดูดีเนาะทุกคน เราชอบชอบ น้องน่ารักอะ น้องเท่ ชอบลุคนี้มากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Linmo ก็มาอัพคลิปแคปชั่น นานมากแล้วที่ไม่ได้เต้นในใจนี้รู้สึกไม่ดีเลยครับ ก็เป็นการเต้นแบบเคอะเขินเล็กน้อยนะคะ น้อง Linmo แต่ก็น่ารักค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Jiayuan ก็มาอัพคลิปแคปชั่น จาง Jiayuan ชอบดื่มนม ดังนั้นเลยกลายเป็น Cowboy ก็คือมีความเล่นมุกค่ะทุกคน มีความเป็น Cowboy ผู้น่ารักตะมุตะมิค่ะทุกคนน้องน่ารักมาก ต่อไปนะคะ น้อง Boyuan ก็มาอัพคลิปแคปชั่น ร้องเพลงกับถางหลิวเจียนจง ก็คือมาแบบร้องเพลง featuring กันนะคะ เพราะมากทุกคนแบบเสียงเข้ากันมาก ฟังเพลินมาก ต่อไปนะคะ น้อง Rikimaru ก็มาอัพคลิปแคปชั่น ไม่รู้จะพูดอะไรแคปชั่นให้ทุกคนคิดแล้วกันครับ ก็มาเต้นน่ารักค่ะทุกคนน่ารักเลยทีเดียวเชียวนะคะ ต่อไปนะคะ น้อง Santa ก็มาอัพคลิปแคปชั่น แขกรับเชิญวันนี้คือเจ้าเย่บอนบอนเกอร์303 เราทำงานร่วมกันใน The Mad Dancer แต่ช่วงนั้นผมยุ่งมาก เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดคุยกันมากนัก ทุกครั้งที่ผมทำงานจะคิดถึงเนื้อหาหรือสไตล์ก่อน คุณต้องเข้าใจว่าต้องการแสดงงานแบบใด เมื่อเราตัดสินใจร่วมมือกันในครั้งนี้ เมื่อพูดถึงเนื้อหาอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก และตัดสินใจทันทีว่าเราต้องการทำอะไรที่เซอร์ไพรส์ ดังนั้นเราจึงท้าทายสไตล์นี้ด้วยกัน ครั้งนี้ผมใช้องค์ประกอบของผ้าพันแผล และบรรยากาศของควันเพื่อแสดงความรู้สึกของการผูกมัด และหลุดเป็นอิสระ บางทีเราทุกคนต่างก็ผูกพันกับสิ่งต่างๆ มากมายในชีวิต ความเครียดและอื่นๆ อยากลองโชว์ของจริงบ้าง เราคุยกันเยอะเลย พยายามมากตอนซ้อมและถ่ายทำ ระหว่างการถ่ายทำ เจ้าเย่บอกอาหารจีนที่อร่อยๆให้ผมฟังเยอะมาก และเราก็คุยกันเรื่องอนิเมะด้วยกัน ผมมีความสุขมากครับ ก็คือน้องทั้งสองเต้นดีมากค่ะทุกคน มีเสน่ห์มาก ทุกๆคนก็ตามไปดูเต็มๆกันได้เลยค่ะ ดีงามมากจริงๆนะคะ และคนสุดท้ายนะคะ น้อง Mika ก็มาอัพคลิปแคปชั่น ทุกความทรงจำในวัยเยาว์ถูกเก็บซ่อนอยู่ในเพลง วันนี้ผมนำเพลงคลาสสิก Take Me to Your Heart มาให้กับทุกคนครับ หวังว่าคุณจะชอบนะ ก็คือชอบมากทุกคน เป็น Take Me to Your Heart ในเวอร์ชั่นที่ละมุนมากเลยค่ะ แค่น้องร้องขึ้นมาก็คือละมุนมากแล้ว ไปนั่งฟังก็คือเพลินมาก ทุกวันนี้ก็คือนั่งฟังทุกวันเลยค่ะ เพราะมากค่ะ แฟนๆก็ตามไปฟังกันเยอะๆนะคะ ไปฟังใน QQ Music กันด้วยนะคะทุกคน และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย